ชาติสมบัติแผ่นดิน เพื่อไม่ให้มันกลายพันธุ์ไปตรงนั้นตรงนี้ แต่ในขณะเดียวกัน
อืม
เมื่อถ้าเอาเราอนุรักษ์อย่างเดียวมันต้องตายแน่ๆ เพราะฉะนั้นคุณน้ำผึ้งจึงบอกว่าการอนุรักษ์จึงย่อมมีการพัฒนาหรือวัฒนะ
อืม
ถ้างั้นมันจะเป็นวัฒนธรรมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ให้มันสร้างสรรค์โดยคนรุ่นใหม่เหมือนลูกทั้งสองคนที่กำลังถามมาเนี่ย
อืมถูก
แล้วก็อีกหลายๆคนที่กำลังสนใจว่าวัฒนธรรมจะอยู่ได้อย่างไร เรามีความหวังกับเยาวชนรุ่นใหม่อย่างน้องสองคนที่กำลังถามคุณครูมา และอย่างนิสิตนักศึกษาและเยาวชนรุ่นใหม่ เราให้ความสนใจให้ความสำคัญเขาว่า มรดกที่ถ่ายทอดให้กับเขาเนี่ยเขากะจะวางไว้เหมาะสมและควรคู่อย่างดีงามอย่างไร โอเค
อืม
คุณจะต้องมีไหวพริบทันต่อโลกทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อความเปลี่ยนแปลงไปของโลกว่ามันเป็นวิกฤตมันเป็นโอกาสมันเป็นโน่นนั่นนี่หนูจะทำอย่างไรให้วัฒนธรรมนั้นอยู่รอดให้ได้ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมจะต้องมีตั้งแต่แบบดั้งเดิม
อืม ครับ
แบบประยุกต์ร่วมสมัยและแบบวิวัฒนาการเพื่อก้าวไปและอยู่รอดให้ได้
อืม
นี่คือสิ่งที่เราคุณครูจึงบอกว่าคุณครูไม่ได้หนักใจเลย
ครับ
ถ้าเยาวชนอย่างนี้อย่างน้องด้านหน้า และเยาวชนต่อไปรู้จักเลือกว่าสิ่งใดที่เราควรอนุรักษ์ สิ่งใดเราควรเสริมสร้างปรับปรุง สิ่งใดเราควรวิวัฒนาการเพื่อให้พุ่งสู่ภายโลกภายหน้า นี่คือสิ่งที่คุณครูต้องการ
อืมอืม ครับใช่ใช่ครับ
แม้แต่วงน้ำผึ้งพี่วิเชียร
คือเรื่องนี้มันยาวคิดว่าพวกเราคงต้องมีโอกาสได้คุยกันแบบยาวๆแบบยาวๆเรื่องนี้สักครั้งหนึ่งคือแบบเอาแบบจริงจังนะ
จ้า จ้า ใช่ จ้า
ทีนี้เวลาของพวกเราเนี่ยมันน้อยเพราะในช่วง 4-5 นาทีสุดท้ายเนี่ยอยากให้คุณน้ำผึ้งนะครับร้องเพลงที่เป็นเพลงของอีสานใต้ให้พวกเราฟังสักหนึ่งเพลงนะครับ
อ๋อ เพลง
ทีนี้ก่อนจบครับมีอะไรอยากจะพูดคุยอยากจะฝากบ้างเดี๋ยวผมจะให้สองหนุ่มนี้ไปช่วยน้องพิมพ์นะครับนะว่าจะทำอะไรบ้างดีไหม
อ่า สาธุเป็นบุญค่ะเป็นบุญของ
รับไหมสอง ไปช่วยความดีนะ
แผ่นดินอีสานใต้จริงๆจ้า
ไปช่วยน้องมาจากจุฬาในการศึกษาให้ทำนะครับนะครับก็เรื่องราวเหล่านี้นะครับในการลงพื้นที่ของสวพประชาชนนะครับอีสานตอนล่างก็ได้ไปพูดคุยกันแล้วนะครับในช่วงหนึ่งนะครับนะผมเป็นการเอามาเล่าต่อยอดว่าในเรื่องนี้นะครับทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทั้งสวเราเองนะครับก็เห็นโอกาสที่จะไปช่วยกันต่อยอดแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้น
ขอบคุณมาก ค่ะ เก่งจ้ะพูดไปก่อน
ก็คิดว่าไม่น่าห่วงน่าห่วงคือน้องพิมพ์ ตอนนี้ว่าจะเป็นงานหนักสำหรับเด็กรุ่นใหม่จะสื่ออย่างไรนะครับให้เรื่องนี้นะครับเยาวชนมาเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็แชร์คือตอนนี้แค่ชอบอย่างเดียวไม่พอต้องแชร์ด้วยไปบอกต่อด้วยดีไหมครับ
ค่ะ
นะครับคงมีเพียงเท่านี้อ่ะสองหนุ่มครับสั้นๆมีอะไรจะฝากน้องพิมพ์กับคุณแม่บ้างเชิญครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับ ก็
สา
เป็นอีกหนึ่งความ ขอ ด้วยนะครับที่นี้นะครับเข้ามาลดแล่น นะครับควบคู่กับแบบโลกยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ไปกับวัยรุ่นแบบนี้แหละ
ครับผมอ่ะน้องเหมยครับ
ครับก็เห็นความมุ่งมั่นครับเห็นความมุ่งมั่นของน้องพีมนะครับแล้วก็เชื่อว่าทำได้แน่นอนแล้วเพราะว่าน้องพีมมีคุณแม่ที่ต้องบอกว่าเป็นมีความเป็นศิลปินอย่างเต็มเปี่ยมนะครับน่าจะให้คำแนะนำที่ดีมากนะครับก็ทำได้แน่นอนครับ